เพราะว่าถ้าหากว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ในความรู้สึกของดิฉันนะคะเราก็สามารถที่จะมีความคิดในเซลล์ที่เขาบอกว่าเป็นการพัฒนาในความคิดเก็บเอาความทรงจำได้นะคะอะไรถูกผิดแต่หากว่าเราเกิดเป็นสัตว์เราจะไม่มีความตรงนั้น ในความเป็นจริงถ้าหากว่ามันมีดวงจิตดวงเดียวมันจะรู้ด้วยตัวของมันเองโดยที่ไม่ต้องมาแฝงในร่างของกายมนุษย์หรือว่าสัตว์ใช่ไหมคะ
คือเนี่ยมันไอความนึกคิดอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกของจิตอันนี้นะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราไปพักโรงแรม5 ดาว นะเราไปพักโรงแรม5 ดาวเพราะเรามีทรัพย์สมบัติมากเราก็มีความสะดวกมีอะไรทำได้มากมายไก่กองขึ้นไปใช่ไหมล่ะเกี่ยวข้องไอ้เครื่องของใช้ไม้สอยอะไรต่ออะไรก็มีแบบปานีตมากขึ้นมีหลายอย่างอาบน้ำก็ยังมีน้ำอุ่นน้ำร้อนไอ้เข้าไอ้ใช้จ่ายอันนู้นมีโทรทัศน์มีวิดีโอให้ดูอะไรต่ออะไรก็มากมายไก่กองเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเรามีทรัพย์น้อยเหรอเราไปพักไอ้โรงแรมระดับดาวเดียว ไอ้ห้องน้ำก็ยังต้องใช้ห้องน้ำรวมไอ้อาบน้ำก็ยังต้องใช้ตักอาบเข้าไปมันไอ้ความสะดวกความอะไรต่ออะไรความคล่องแคล่วความรอบรู้มากมันก็น้อยกว่าไอ้โรงแรม5 ดาวก็เหมือนกับที่ว่าเรามาเกิดพบในอาจจะมาเข้าร่างมนุษย์เป็นมนุษย์หรืออาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรมันก็ต่างกันอยู่ตรงนี้แต่ไอ้คนเก่านั่นแหละคือจิตดวงเก่านั่นแหละ มันจะไม่ต่อเนื่องมันก็ต่อเนื่องมาไปแบบนั้นแหละคือไอ้ตอนนี้ไอ้การที่จะไปพักเข้าร่างไหนมันก็เปรียบเหมือนโรงแรม เปรียบเหมือนโรงแรมไอ้ระดับดีระดับเลวไปเรื่อยๆตามกำลังของเราตามกำลังทรัพย์ของเราคือตามกำลังกรรมของเราที่เราสร้างไว้ มันก็ผลักดันให้เราไปสู่ภพหยาบภพปานีตเพราะนั้นพระพุทธเจ้าที่ว่ากรรมเป็นเครื่องจำแนกให้สัตว์โลกเนี่ยหยาบละเอียดปานีตต่างกันกรรมเป็นตัวจำแนก